กลับเข้ามาโฟกัสกันต่อนะครับในรายการ M-Focus ในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คู่รักที่เรียกว่าควงคู่กันไปไหนมาไหนก็ราศีเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับตลอดเวลาครับนั่นคือเรื่องราวของแพนเค้กเขมนิจกับสารวัตรหมีนะครับล่าสุดก็ควงคู่กันไปออกงานอีเวนต์ครับหลายๆคนก็เลยสงสัยว่าคบหากันมานานขนาดนี้เมื่อไหร่จะมีข่าวดีเหมือนคู่อื่นเขาสักทีครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังคำตอบจากสาวแพนเค้กกันเลยครับปล่อยให้คู่ของน้องชายแต่งงานนำหน้าไปก่อนแล้วสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจกับหวานใจสารวัตรหมีศักดิ์สุนทรที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแต่นานๆทีจะมีภาพคู่น่ารักน่ารักมาอัปเดตให้ได้ชมกันครับอย่างล่าสุดมีภาพตอนควงแขนกันไปร่วมงานนิทรรศการภาพถ่ายชุดไทย9รัชกาลโดยเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยมาหมาดๆเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าตัวกันเลยครับ
พี่หมีทำงานค่ะ ก็ไม่ได้ไปค่ะ ใช่ค่ะ ก็มี FaceTime กันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อัปเดตกันโชว์ภาพโชว์อะไรเงี้ยไปก็คือแบบให้เขาได้เห็นภาพด้วยอะไรเงี้ยค่ะค่ะพี่หมีเองเขาก็ดูแลเราแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปในทิศทางที่ดีอย่างนั้นดีกว่าค่ะคงเพราะว่าเราอาจจะคิดเห็นในสิ่งที่ทำในมุมเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เลยสามารถทำอะไรร่วมกันได้อะไรเงี้ยมากกว่า ก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากค่ะ ก็เลยไม่ได้พูดอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าโอเคดูแลกันแบบนี้ก็คงเมื่อถึงเวลาเมื่อใช่เมื่อพร้อมเมื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็คงว่ากันยังไม่มีนะคะ ก็ปกติเหมือนเดิม
ไม่ได้มีใครหลุดปากเรื่องแต่งงาน
ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
คุยกันว่าสักกี่ปีอะไรอย่างนี้มีไหมคะพี่
ไม่ได้กะเกณฑ์เลยค่ะ เหมือนที่ตอบกันเนาะก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ เป็นระยะเวลาอะไรกันแบบนั้นค่ะ
งานสนุกกับงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะพี่หมีก็ทำงานเราก็ทำงานก็ดูแลกันแบบนี้ก็ณเวลานี้เราก็ happy กันค่ะ
คู่นี้แฟนๆ ก็แอบลุ้นว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีนะครับเอาเป็นว่ารายการ M-Focus ของเราก็ขอให้คู่นี้มีข่าวดีเร็วๆนะครับมาต่อกันที่ซุปตาฟันน้ำนมกันบ้างอย่างน้องมะลิพาขวัญลูกสาวของพระเอกปอทฤษฎีกับโบแวนด้าซึ่งล่าสุดหลังจากมาร่วมงานนิทรรศการภาพถ่ายเพื่อการกุศล Share Your Magic Moment แม่โบก็ได้เปิดใจเล่าถึงพัฒนาการของน้องมะลิขณะไปโรงเรียนว่ามีพัฒนาการและมีการปรับตัวเร็วมากไม่ร้องไห้งอแงเดินเข้าโรงเรียนได้อย่างสบายอกสบายใจช่วงนี้ติดเพลงชาติและได้ทำหน้าที่เชิญธงชาติขึ้นเสาธงอีกด้วยเรียกว่ามีภาพบรรยากาศในโรงเรียนของน้องมะลิมาให้พี่จ๋าที่อยากเห็นได้ชมกันตลอดเวลาและยังคงความทะเลนของน้องมะลิที่ชวนเพื่อนเล่นทั้งโรงเรียนล่าสุดเตรียมออกผลิตภัณฑ์เป็นธุรกิจของครอบครัวชิ้นแรกโดยมีน้องมะลิเป็นพรีเซนเตอร์เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปโฟกัสกับคุณแม่คนเก่งกันเลยครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่ตื่นมาแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสร้องเพลงอาบน้ำไปก็ร้องเพลงไปแล้วก็ไปโรงเรียนก็เดินเข้าเอง ก็เข้าที่แล้ว <laughs> ช่วงนี้จะติดเพลงชาติไทยอะค่ะ ตื่นมาก็จะประเทศอ่ะร้องให้พี่จ๋าฟังหน่อย
เห็นว่าน้องได้ชัก
ใช่ใช่พอครู พอทางครูเขาเห็นว่าในไอจีอะค่ะ น้องเขาก็ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครูบอกว่าเออเดี๋ยวให้น้องมา เชิญธงชาติเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ดีใจค่ะ ดีใจในทุกๆวันกับ พัฒนาการของเขาที่เปลี่ยนไปชวนเพื่อนเล่นทั้งโรงเรียนเลยค่ะ บางทีก็แบบไปชวนพี่ K1 K2 แบบไปเคาะประตูแล้วแบบมานี่มานี่ แล้วก็เดินไปห้องครูใหญ่ เดินไปแล้วก็ไปเปิดห้องครูใหญ่ไปนั่งเล่นในห้องอะไรอย่างเงี้ย ในคลาสเขาก็จะอย่างเงี้ยค่ะผลัดกันค่ะ ก็ไม่ถึงว่าจะต้องเป็นผู้นำทำตามๆกันไป
ต้องบอกว่าแบบนี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่โบวันด้าประสบความสำเร็จกับธุรกิจใหม่ด้วยนะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของ 2 ผู้ชนะจากเวทีการประกวด Beautylabo Cutie Contest Season 2 ที่ทั้งคู่นั้นมีโอกาสได้มาเผยความรู้สึกในรายการ M-Focus ของเราจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง รวมไปถึงทั้งคู่นั้นจะสวยหล่อแค่ไหนไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนผู้ชนะเลิศจากการประกวด Beauty Labo Cutie Contest Season 2 คร
Beauty Labo Cutie Contest Season 2 ค่ะ
ั บ สวัสดีครับ ผมริวนายภัคภูมิจิตพิสุทธิ์สิริครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ นางสาวนฤมลคงแจ่มค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ได้มิตรภาพค่ะ ได้รู้จักเพื่อนค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อนทั้ง4ภาคเลยเนาะริวเนาะ
ใช่ แต่ละคนก็พูดภาษาของตัวเอง ตอนแรกก็วันแรกก็สนุกเลยเจอกัน
ใช่ค่ะ นิ้งกับริวนะคะ ก็อยากจะฝากถึงการเข้ามาเป็นหนึ่งใน Beauty Labo นะคะ ในปีต่อๆไปก็จะได้ทั้งมิตรภาพค่ะ
ใช่ครับ
ได้รู้จักเพื่อนค่ะณตอนนี้ก็ยังคุยกันในกลุ่มไลน์อยู่เลยนะคะ
ใช่
ทั้ง 40 คน
สนิทกันมากครับ
ใช่ค่ะ มีหลายภาคมากค่ะ 4 ภาคก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาได้เป็นส่วนหนึ่งของการประกวดค่ะได้มาโชว์ความสามารถความเป็นตัวเองกันค่ะ
ครับ
รายการ M-Focus ของเราต้องขอเป็นกำลังใจกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ และขอให้ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงตามที่ตั้งใจไว้นะครับและนี่คือเรื่องราวในวงการบันเทิงทั้งหมดครับที่วันนี้เรานำมาโฟกัสกันครับ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วในรายการ M-Focus ของเราครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ผ่านทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วแหละครับสวัสดีครับ
Together we can play some rock and roll.